ตอนนี้พี่ฟาร์มนะครับ
จะมา
ใช่ครับ พี่ฟาร์มพีพีนะครับ มาเดินเที่ยวเล่นที่
แต่ก็
นี่ลานเฮลิคอปเตอร์นะครับ
ฝนใกล้จะมาแล้ว
ของ ก็จะมาแล้วเหรอลูก
ใช่แล้ว
กองร้อยทหารม้าที่3นะครับหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพนะครับ
ไปดูทางนี้ก่อนไหม
ตรงนี้ก็จะเป็น
ฮะ
ครับ
ลองไปดูทางนี้ก่อนไหม
ก็เข้าทางนี้ที่เสาธงเคารพธงชาติก่อนเร็ว พี่ฟาร์มพีพีเคารพธงชาติก่อนทางนี้เคารพธงชาติตรงนี้ บรรยากาศดีมากครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน มาเร็ว พี่ฟาร์มพีพี
พี่ปอพี่
พามาที่ไหนพามาดูอะไร
มาดูทหาร
มาดูทหาร
ต้องเดินเหรอ
ฐานปฏิบัติการดอยอ่างขางนะครับ นี่คุณทหาร ภาษาอังกฤษว่าไง บรรยากาศดีมากนะครับตรงนี้
อ๋อไม่ใช่
นี่เฮียสวยมากเลยอ่ะ
ใช่
สวยมากเห็นด้วยตาสวยมากเลยอ่ะ สวยไหมลูกเห็นทางไหมน้องฟาร์มเห็นทางที่เราขึ้นมาไหม เห็นไหมน้องเห็นไหมมีแม่อุ้ม อืดแม่เฮ้ยเดี๋ยวตกลงไป ดู ดู ตาม
พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ อ่านว่าอะไรลูก น้องปั๊มอ่านว่าอะไร ป R ตรงไหน ที่อุทยานนี่
เราไปเถอะ
ไปกันเถอะ
ไปลงฝั่งนี้ไหม
พี่ฟาร์มพีพีแม่ ตอนนี้พี่ฟาร์มกำลังเดินทางลงจากดอยอ่างขางนะครับ ลงทางอำเภอฝาง แล้วก็ตอนนี้แวะไร่ส้ม นี่ฮะสวนส้ม บนดอยอ่างขาง ทางลงอำเภอฝางนะครับ ส้มเยอะมาก ลูกใหญ่มากครับ ในระหว่างขากลับนะครับที่เราลงจากดอยอ่างขาง เราก็มาเจอไร่ส้มนะครับ เราก็เลยแวะนะครับ ส้มสวยมากนะครับ นี่แหละครับ แต่ละต้นก็คือดกมาก
ดกมากครับแต่ละต้น
ในระหว่างแปลงของส้มนะครับเขาก็จะปลูกเป็นต้นสตรอเบอรี่นะครับ
ระหว่างแปลงก็จะปลูกสตรอเบอรี่
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ออกลูกนะครับสำหรับสตรอเบอรี่
ส้มฝาง สวย ต้นนี้ฮะ ใช้ไม้ค้ำ
ต้นนี้ก็คือจะดกมากนะครับ ในระหว่างที่เดินถ่ายผมก็ลองเด็ดชิมไปประมาณ 2-3 ลูก ก็คือสดแล้วก็หอมมากนะครับสำหรับส้ม สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆ ระหว่างเดินทางลงจากดอยอ่างขาง
ลง ดอยขางครับเรา
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ